ดวงคนโสดประจำกลุ่มดาวชาวธาตุดินนะครับพฤษภกันและมังกรนะครับในปี 2569 นี้เองเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับเด่นชัดมากที่สุดนะครับคือการกลับมาดูแลเรื่องใกล้ๆตัวนะครับหรือการกลับมาใส่ใจในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะครับแทนที่จะเอาความรู้สึกของตัวเองไปผูกมัดกับความรักคุณจะทำได้จริงหรือเปล่าเรามาดูคำทำนายและพลังงานที่สื่อสารสำหรับราศีพฤษภกันและมังกรประจำกลุ่มดาวชาวธาตุดินครับการกลับมาใส่ใจตัวเองนะครับหรือการกลับมาใส่ใจคนรอบข้างนะครับรวมถึงใส่ใจความเป็นตัวตนนะครับและให้ความสุขกับตนเองเนี่ยปีนี้นะครับชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับแต่เด่นชัดมากจริงๆนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการกลับมาดูแลตัวเองนะครับกลับมาใส่ใจตนเองกลับมาดูแลสุขภาพตนเองนะครับกลับมาใส่ใจอะไรใกล้ๆตัวนะครับแล้วก็ให้คุณค่ามองเห็นความสุขของตัวเองได้จริงหรือเปล่านะครับละทิ้งจากความรักที่ทำให้เหนื่อยใจทำได้จริงไหมเรามาดูคำทำนายครับลำดับแรกนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีแห่งการไม่ได้หยุดนิ่งเลยครับจะเป็นปีแห่งการเดินทางนะครับสำหรับพฤษภกันและมังกรนะครับปีนี้อยากจะคิดนอกกรอบนะครับอยากจะเดินทางท่องเที่ยวอยากจะหาความสุขให้กับตนเองนะครับอยากจะพักผ่อนนะครับตลอดทั้งปีเลยเป็นปีแห่งการที่จะได้ใช้ความสุขกับตนเองเป็นหลักนะครับรวมถึงการให้ความสุขเล็กๆน้อยๆกับตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับหรือคนใกล้ตัวนะครับเช่นคุณพ่อคุณแม่รวมถึงญาติพี่น้องปีนี้จะเป็นปีแห่งความสำคัญนะครับกับคนใกล้ตัวมากๆครับลำดับรองถัดมาครับคือเรื่องของการรอคอยนะครับแต่ว่าไอ้การรอคอยตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นการรอคอยที่เห็นเป้าหมายอย่างชัดเจนครับว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะครับกับเรื่องของการได้ดูแลตนเองนะครับเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤษภกันและมังกรเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพเยอะมากๆนะครับเป็นปีแห่งการเจ็บป่วยนะครับในปีช่วงปี 2568 นะครับแต่ในปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีแห่งการเดินทางได้ปลดปล่อยได้มีความสุขได้พักผ่อนได้ดูแลตัวเองนะครับใส่ใจสุขภาพของตนเองมากขึ้นนะครับบางท่านออกกำลังกายวางแผนตลอดทั้งปีนะครับผมก็มองว่าปีนี้พฤษภกันและมังกรจะทำได้ดีมากๆนะครับใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับหรือว่าไม่มีแผนสำหรับการดูแลตัวเองปีนี้จะเริ่มมองเห็นการดูแลตัวเองเป็นหลักนะครับเพราะดวงคนโสดปีนี้เองถือว่ามาแรงกับการใส่ใจตนเองและใส่ใจเรื่องใกล้ตัวนะครับลำดับที่3นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าคือความเพียรและความพยายามนะครับแต่ความเพียรและความพยายามตรงนี้มันหมายถึงความสามารถนะครับและความรู้ที่ตัวคุณมีด้วยปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีแห่งการได้ใช้ความรู้แต่เป็นความรู้ในสิ่งที่ตัวคุณเองมีความถนัดครับในสิ่งที่ชอบนะครับอาจจะเป็นการเลี้ยงต้นไม้นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงต้นไม้จัดบ้านนะครับดูแลสวนนะครับรวมถึงทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวข้องกับงานศิลปะนะครับปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีแห่งการได้ทำอะไรเพื่อตัวเองนะครับอย่างเช่นเลี้ยงสัตว์นะครับรวมถึงการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นผลดีสำหรับดวงชะตานะครับของชาวพฤษภกันและมังกรเพราะปีนี้หากมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบริวารนะครับอยู่ใน การเลี้ยงดูนะครับหรือการอุปถัมภ์ซึ่งตัวคุณแล้วเนี่ยจะนำพาโชคลาภนะครับหรือนำพาทรัพย์ดีๆเนี่ยเข้ามาสู่ดวงชะตาตลอดทั้งปีพฤษภกันและมังกรปีนี้เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์นะครับรวมถึงมีสัตว์เลี้ยงทุกประการนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับเพราะว่าคุณจะได้ใช้ความเป็นตัวเองและได้ใช้ความสุขอย่างแท้จริงครับลำดับที่4นะครับ คือเรื่องของการเลือกและการตัดสินใจนะครับแต่การเลือกและการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับชาวธาตุดินอยู่แล้วคือเป็นคนโลเลนะครับรวมถึงไม่กล้าที่จะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะครับปีนี้ไม่มีเรื่องใหญ่ๆให้ตัดสินใจอะไรเลยนะครับมีแต่ใส่ใจเรื่องใกล้ตัวและเรื่องรอบตัวเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่น ดูแล ความสุขให้กับตัวเองนะครับหรือหาความสุขเรื่องเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองแต่ปีนี้จะเป็นปีแห่งการได้เดินทางได้พักผ่อนได้รีแลกซ์ได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับรวมถึงการมีสัตว์เลี้ยงจะนำพาโชคลาภและสิ่งดีเนี่ยเข้ามาสู่ดวงชะตาด้วยผมจะบอกว่าสำหรับกลุ่มดาวชาวธาตุดินนะครับพฤษภกันและมังกรเนี่ยต้องบอกเลยว่าปีนี้เองเนี่ยเป็นปีแห่งความสบายๆนะครับสำหรับคุณนะครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ซีเรียสไม่มีแฟนนะครับไม่มีความรักหรือไม่มีคนรักเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยต้องมีความทุกข์นะครับเพราะปีนี้เองเนี่ยจะสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองและขวนขวายหาความสุขให้กับตัวเองได้ดีมากๆครับถือว่าพฤษภกันและมังกรประจำปี2569นี้คุณทำได้ดีกับการดูแลตัวเองและการใส่ใจตัวเองมากเป็นพิเศษครับ